ยอมรับว่าหมดพอหมดบุญวาสนาเนี่ยท่านก็จากเราไปจริงๆนะ
แล้วทำไมทำไมเฮียถึงตัดสินใจไปเช่าหลวงปู่สุขที่ที่ป่าพยับห้อยคออยู่ครับ
รูปหล่อปู่สุขเนี่ยดูแล้วขลัง นะผมดูดูผมเคยขอขอแกดูแล้วแกก็เคยไปโชว์ในงานประกวดพระ
ครับ
ผมบางทีก็วางในตู้ดูแล้วอูขลังดู โหสัดส่วนอะไรเงี้ยได้หล่อโบราณแล้วก็แถมมีอุดผงอุดอะไรนะผมเชื่อต้องเป็นต้องเป็นพระที่ตั้งใจทำจริงๆ
เป็นหล่อโบราณ ครับ
ใช่ไหมทำไมไม่ไม่ได้รูปหล่อมาหล่อมาจากโรงงานแล้วแล้วมีการมาอุดผงอุดของวิเศษเนี่ยจะต้องเป็นผมว่าท่านต้องตั้งตั้งใจทำอ่ะ
คือต้องบอกว่าพระหลวงปู่สุขเนี่ยท่านจะชอบทหารท่านจะชอบทหารตำรวจเพราะว่าเมื่อก่อนอยู่ในดงผกคก็จะมีสู้รบอะไรทุกวันแล้วเผอิญว่าหลวงปู่สุขเนี่ยท่านก็ต้องให้เป็นแบบเหมือนเป็นของป้องกันตัว
ฐานใช่ ป้องกันตัว
แล้วหลายๆคนที่เอาไปใช้ก็โดนระเบิดไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับมีมีเรื่องราวที่เล่าก็เลยแบบถือว่าเป็นสายเหนียว
โอ้สายเหนียวผมเคยเห็นคุณตั้มไปสัมภาษณ์คนที่มีปู่สุขโพธิ์ทรายทองแหละนะ
ใช่ ใช่
ผมดูผมยังชอบเลยนะ
ครับผมผมอยากเผยแพร่บารมีหลวงปู่
ชอบ นะแต่ผมดูทีไรนะผมก็รีบเปลี่ยน
ครับทำไมครับ
ทำใจไม่ได้ว่าขายไปเสียดาย พอพูดถึงพูดถึงแต่ละแต่ราคาแต่ละองค์แล้วเสียดาย
<laughs> เสียดาย ครับ ครับ
เสียดายอยากได้
ถ้าถ้ายังถ้ายังอยู่วันนี้ก็อาจจะได้เป็นหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง story อีก อี พี หนึ่งเลยนะ
โอ้แม่เป็นพระที่ผมเสียที่
แต่แค่ผมได้รู้ว่าคนเนี่ยอย่างเฮียอยู่ที่กรุงเทพอย่างเงี้ย
อืม
รู้จักถึงแบบบารมีของท่าน